นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหานะครับที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์รุ่นหนึ่งหรืออาจจะหลายๆรุ่นก็ได้นะครับ สำหรับท่านใดที่มีอายุสัก 40-50 ปีขึ้นไปนะครับก็คงเคยเห็นหรือมีโอกาสได้ใช้ได้ขับขี่ได้ซ่อม นะรถครอบครัว2จังหวะยอดฮิตเมื่อในอดีตนะครับก็คือรถพวกตระกูลซูซูกินะครับ รถยี่ห้อซูซูกิตระกูล RC 80 RC 100 Sprinter Crystal ประมาณนี้นะครับ ซึ่งรถเหล่านี้เมื่อในอดีตเนี่ยนะครับนะฮะเป็นที่นิยมใช้กันมากเลยนะครับสมัยครูกำลังจะเริ่มเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับ บ้านไหนมีขี่ก็เท่เลยนะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับของรถยี่ห้อและรุ่นที่ครูกล่าวมาเนี่ยก็คือว่า เมื่อผ่านการใช้งานไปเนี่ยนะครับแล้วเอาไปวิ่งในสภาพพื้นที่ ที่มันเป็นดินเป็นกรวดเป็นทรายเยอะๆเนี่ยล้อหลังเนี่ยนะครับมันจะตะกุยเศษดินเศษทรายเศษฝุ่นเนี่ย แล้วก็เอามาหมักสะสมไว้ โดยจุดหลักๆของมันก็คือจะอยู่ตรงซุ้มบังโคลนเนี่ยนะครับแล้วก็มาอยู่ตรงช่วงรอยต่อระหว่างสวิงอาร์มหรือตะเกียบกับ main frame ตรงเนี้ย เนี่ยอย่างคันเนี้ยนี่ครูแกะนี่ยกเครื่องลงไปแล้วครูมาแคะยังแคะไม่หมดนะครับนี่คือส่วนหนึ่ง แล้วก่อนหน้าเนี้ย นะนั่นอีกกองหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย เห็นนะครับประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าดินเหล่านี้มันเข้าไปสะสมนะครับแล้วเราก็ขับรถลุยน้ำลุยฝนลุยโคลนล้างรถบ่อยๆเนี่ย มันก็จะมีความชื้นสะสม พอมันมีความชื้นสะสมสิ่งที่ตามมาก็คือนะครับ ครูให้ดูเห็นไหมครับเนี่ยนี่ฮะ มันก็จะผุ นะเข้าใจนะครับว่ามันก็สามารถที่จะซ่อมแซมปะผุได้ ก็เหมือนโครงรถเวสป้านะครับที่มันเป็นเหล็กก็เชื่อมปะผุทำสีใหม่กันได้นะครับ แต่เวสป้านั่นคือเขามีราคานะครับคันละ หลายหมื่นคันละเป็นแสนนะแต่แบบเนี้ยมันซื้อขายกันแค่คันละหลักพันบาท ดูนะฮะอันนี้จอดตากฝนไว้เนี่ยมาซ่อมเนี่ยน้ำหยด จากเบาะนะใช่พี่ปุ้ยบอกจากเบาะนะครับแล้วคันนี้นะครับ นะ ก็เชื่อม ขาสตาร์ทกับแกนสตาร์ทมานะครับแต่อันนี้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ้าเจ้าของเขาจะซ่อมเนี่ยครูก็ตัดทิ้งแล้วก็เปลี่ยนแกนกับเปลี่ยนขาสตาร์ทใหม่ ถ้าเขาซ่อมนะครับเดี๋ยววันที่ถอดแล้วก็วันที่ประกอบแกนสตาร์ทเดี๋ยวครูมาทำคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นระบบสตาร์ทโดยการใช้โซ่สตาร์ท นะครับ นะบางท่านก็ทราบว่าการถอดการใส่ก็จะยากนิดนึงแต่บางท่านไม่ทราบ คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เห็นไม่เคยทำก็ อาจจะยาก นะครับ นั้นคันนี้รอเจ้าของเขาตัดสินใจว่าเขาจะซ่อมหรือไม่ซ่อมดูนะฮะเนี่ย จอดตากฝนเอาไว้นะครับน้ำในเบาะยังหยดไม่หมดเลยครับเนี่ย น่าจะครึ่งชั่วโมงละยังหยดอยู่เลย อันนี้ครูมานั่งแคะเองกับมือเลยนะครับแต่ยังไม่หมดนะเพราะว่าถ้าจะให้หมดเลยเนี่ยคือต้องถอดล้อหลังออกแล้วจะแคะออกได้ง่าย อ่ะโอเคนะคันหนึ่ง วันนี้2คันเลยนะครับเกี่ยวกับ RC เนี่ยนะครับทีนี้คันหนึ่งคือคันนี้สีเขียวๆสีน้ำเงินฟ้าๆเนี่ย นี่นะ นี่เครื่องของคันสีฟ้าหรือสีเขียวเนี่ยนะครับ คันนี้รถสภาพเดิมๆนะครับ นะ ก็ มาเหมือนกันเลยนะครับคันนี้ เขาไปซื้อรถมาจากคุณลุงนะครับแถวแถวบ้านมั้งนะฮะจากการที่ครูสอบถามในเบื้องต้น ก็รักชอบในรถเก่าๆโดยเฉพาะรถซูซูกิ เพราะว่าวันนั้นที่มาคุยกันเนี่ยเจ้าคนที่ซื้อรถคันนี้มาก็เป็นรุ่นน้องที่ สถาบันที่ครูเคยเรียนอยู่นะครับวิทยาลัยเทคนิคราชสิทธารามนะทีแรกครูก็จะไม่รับนะครับเพราะว่างานเก่ามันยังค้างอยู่ ก็บอกว่าเป็นรุ่นน้องที่วิทยาลัยเอาก็เลยรับให้นะครับ เขาก็รื้อเองนะเขาอยากจะทำเองนะครับเขาก็ดูใน YouTube ปรากฏว่ารื้อไปรื้อมาบางอย่างเนี่ยเขาไม่ได้มีความชำนาญเขาไม่ได้จบทางช่างยนต์นะเขาจบช่างไฟฟ้า นะครับเป็นรุ่นน้องครู10 ปีนะครับ ก็มันไปต่อไม่ได้ก็เลยขับรถมาถามครูว่าช่วยรื้อให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะเอาเฟรมเนี่ยไปพ่นสีไปทำสีใหม่นะครับ นะ จากการที่เขาเล่าให้ฟังนะครับเขาซื้อคันนี้มาก็ในราคาหลักพันแต่พันเท่าไหร่ครูไม่รู้นะไม่ได้ลงในรายละเอียด เสร็จแล้วเขาก็ไปซื้ออะไหล่แท้นะครับชิ้นส่วนแท้เนี่ยเกือบทั้งคันเลย โดยไปซื้อจากร้านเก่าแก่ร้านหนึ่งที่เขามีการสต็อกอะไหล่ซูซูกิแท้เอาไว้ นะฮะเพื่อจะเอามาบิ้วใหม่ทำใหม่ให้มันแบบเป็น original เป็นดั้งเดิมประมาณนั้น ซึ่งวันที่เขายกรถมาให้ครูเนี่ยบางส่วนมันก็ถูกถอดรื้อไปแล้วนะครับแต่มันยังมีเครื่องมีสายไฟระโยงระยางอะไรเต็มไปหมดเลย นะครูเพิ่งมารื้อกับพี่ปุ้ยเสร็จไปเมื่อช่วงบ่าย นะครับนั้นคันนี้เขาจะไปทำสีใหม่ ก็เลยมาให้ครูรื้อออกทีนี้วันที่เขารถมาส่งเนี่ยครูก็บอกเหมือนไอ้คันสีแดงเมื่อตะกี้ว่าไอ้รถพวกเนี้ย นะครับมันเป็นแบบเฟรมรุ่นเก่าอะนะครับเนี่ยจะใช้ตัวนี้เป็นเฟรมทั้งหมดเลย เพราะนั้นเวลาใช้งานไปนานๆเข้าขี้ดินมันมาสะสมมันก็มักจะผุละแวกแถวๆเนี่ยครูก็บอกว่า ขี้ดินน่ะคงจะเพียบเลยล่ะแล้วก็คงจะมีจุดผุบ้าง นะท่านเจ้าของเขาบอกว่าเขาดูในเบื้องต้นแล้วมันไม่น่าจะมีอะไรผุ วันที่เขาเอามาเนี่ยครูแคะขี้ดินออกไปเนี่ยครูคิดว่าประมาณสักครึ่งกิโลได้แล้วนะครับ เนี่ยแล้ววันนี้ครูมานั่งแคะเนี่ยแล้วบางส่วนยังไม่หมดนะแบบเล็กๆเนี่ยตรงเนี้ยครูคิดว่าอย่างน้อยๆตรงเนี้ยต้องมีร่วม2 กิโลอ่ะขี้ดิน นะ ทีนี้มันมีอยู่จุดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ใช้รถพวกตระกูล RC Sprinter หรือ Crystal เนี่ยนะครับเดี๋ยวครูพากันมาดูที่คันนี้ สักครู่นะ ตรงด้านหลังตรงนี้เนี่ยนะครับ นี่ฮะตรงด้านหลังตรงนี้ ที่มันเป็นที่อยู่ของปั๊ม 2T อ่ะเดี๋ยวครูขอเอาคันนี้แทนดีกว่า สักครู่นะเดี๋ยวครูเดินหามุมให้เรานะครับนี่นะฮะ ตรงที่อยู่ของตัวเนี้ย เนี่ยตรงปั๊ม 2T ตรงเนี้ยเนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยเขาจะมียางอยู่หนึ่งตัวนะครับยางตัวเนี้ย ซึ่งยางตัวเนี้ยมันจะอุดอยู่ลักษณะประมาณอย่างนี้นี่นะอุดอยู่ประมาณอย่างนี้นี่ เพราะนั้นเวลาใช้งานไปเนี่ยนะครับขี้ดินเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยมันจะมาสะสมอยู่ตรงเนี้ย นะแล้วไอ้คันสีแดงเนี่ยนะครับคันสีแดงคันเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยนะครับดินมาอัดอยู่ตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าท่านไปซ่อมรถแล้วเขาไม่ได้ใส่ไอ้ยางตัวนี้มาให้มันหลุดมันหายมันฉีกขาดเสื่อมตามอายุการใช้งานอะไรก็แล้วแต่ เวลาท่านเอารถไปวิ่งใช้งานขี้ดินเนี่ยมันก็จะเข้ามาอัดมาอุดอยู่ในเนี่ยจนเต็มไปหมดเลย เพราะนั้นพอวันหนึ่งมันเข้าอัดเข้ามาอัดเข้ามาปั๊ม 2T ท่านก็จะสกปรกเป็นสนิมผุพัง เข้ามาอัดเยอะๆมากเข้าทีนี้การทำงานของปั๊ม 2T ท่านเนี่ยก็เวลาท่านเร่งเครื่องเนี่ยปั๊มท่านก็อาจจะเคลื่อนตัวได้ไม่คล่องแคล่ว หรืออาจจะเลื่อนได้แต่กลับไม่ได้เพราะติดขี้ดินขี้โคลนอยู่ เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับ นะ ก็ดูไว้นะครับว่างๆท่านก็ไปดูแลรถของท่านบ้างเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันนานนะก็มีผุเป็น เขาเรียกว่าผุแบบอลูมิเนียมนะครับจะเป็นขี้กากขี้เกลือเนี่ยนะครับเนี่ย ขอบใจมากครับพี่ปุ้ย นะ นั้นกลับมาที่คันสีอะไรดีครับเนี่ย สีฟ้าสีเขียวสีฟ้านะสีน้ำเงิน
ฟ้าฝรั่ง
นะครับฮะ ฟ้าออกเขียวๆ วันนั้นคันนี้นะครับเจ้าของเนี่ยเขาจะตั้งใจบิ้วใหม่นะครับจะเรียกอะไร restore หรืออะไรของเขาเนี่ยนะครับนั้นเรื่องงบประมาณเขาบอกของเขางบประมาณเขาไม่อั้นอะไรเขาเบิกให้ใหม่หมดเลยนะครับ นะแล้วเดี๋ยวพอเขาทำสีมาเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าถ้าเครื่องยนต์เขาไม่ดีก็จะให้ผ่าเครื่อง overhaul เครื่องใหม่ นะอะไหล่แท้เนี่ยถ้าเกิดว่ารถใหม่ 100% เนี่ยคันเนี่ยเขาไปเบิกอะไหล่แท้มาประมาณสัก 85% ได้ นะ ดูความใจกล้าของเขานะครับคนมันรักคนมันชอบนะครับนะ ครูก็ให้ดูขี้ดินนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับถ้าคลิปนี้นะครับก็เหมือนกับ อะไรอะที่เขาเคยมีโฆษณาอะไรอะคุณหลอกดาวนะครับ <laughs> นะให้มาดูเฉยๆนะครับว่ารถเก่าๆใช้งานตามต่างจังหวัดใช้งานมานานๆเข้าเนี่ย ว่างๆลองหาเหล็กแหลมๆแบนๆนะครับไปแคะขี้ดินขี้โคลนออกบ้างนะครับ รถของท่านอาจจะวิ่งดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้ นะนอกจากขี้ดินจะไม่ไปสะสมแล้วทำให้รถไม่หนักแล้วนะครับก็ลดปัญหาเรื่องการเกิดสนิมและการผุกร่อนได้ในระดับหนึ่ง ครูเคยซื้อนะครับรถ Honda Dream นะ รถมือหนึ่งนะเป็น Honda Dream XS ซึ่งไอ้ Dream XS เนี่ยคือชุดกระบังลมกับชุดเฟรมเนี่ยเป็นสีเดียวกัน แล้วครูก็ซ่อมรถอยู่ครูก็รู้ว่าไอ้โครงตัวถัง Honda Dream เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ใช้ตัวเหล็กตัวเฟรมเนี่ยนะครับเป็น main frame ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นพอวันแรกที่ครูซื้อมาออกจากศูนย์ปุ๊บครูกลับไปที่บ้านขออนุญาตพาไปที่คันสีแดงนะครับ พอครูกลับไปถึงบ้านปั๊บครูไปถอดล้อหลังออกนะครับถอดไอตัวบังโซ่อะไรออกให้ข้างหลังนี่โล่งเลยนะครับ แล้วครูก็ไปซื้อสีกันสนิมจากร้านขายวัสดุก่อสร้าง เอากระดาษทรายเอาผ้าทรายลูบๆให้มันสักๆแล้วครูก็ทาสีรองพื้นกันสนิม พอสีรองพื้นกันสนิมมันแห้งครูก็ทาสีน้ำมันน่ะเคลือบไปชั้นหนึ่ง นะครูใช้มาเป็น10 ปีข้างใต้เนี่ยแทบไม่มีผุเลยนะครับ เพราะส่วนหนึ่งก็คือมันมีสีรองพื้นกันสนิมกับสีน้ำมันเคลือบแล้วก็ครูก็จะไม่ปล่อยให้ขี้ดินเนี่ยมันมาสะสมแบบนี้ แล้วพอเวลามีเวลาว่างเนี่ยครูก็จะล้างรถครูก็จะเอาแปรงสีฟันเก่าๆเนี่ยเข้าไปขูดๆไปขูดตามซอก นะฮะ แต่ในปัจจุบันนะครับไอ้รถที่ใช้โครงหรือเฟรมแบบนี้ก็ไม่ค่อยพบเห็นเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นว่ารถจีนหรือรถอะไรที่ก๊อปปี้รูปทรงรถ Honda ไปนะไปทำใหม่ ถ้าท่านใดใช้อยู่ก็ลองทำตามวิธีที่ครูแนะนำนะครับ หรือถ้าเกิดมีอยู่แล้วนะครับใช้อยู่แล้วเนี่ยว่างๆท่านก็ลองถอดมาล้างทำความสะอาดให้เกลี้ยงเลย เอากระดาษทรายเอาผ้าทรายแปรงลวดอะไรก็ได้ขัดแล้วก็ทาสีรองพื้นกันสนิมแล้วก็ทาสีเคลือบเงาอีกทีหนึ่ง นะท่านจะเล่นสีอะไรข้างในเป็นสีสะท้อนแสงสีอะไรก็เรื่องของท่าน นะครับก็มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับ ใช้เวลาไปประมาณสัก 13-15 นาทีได้นะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ส่วนคันนี้ที่ครูบอกไปว่าถ้าเขาจะผ่าเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำคลิปตอนถอดแล้วก็ตอนใส่ชุดกลไกสตาร์ทเท้าให้ดูนะครับ นะ นั้นคลิปนี้คุณหลอกดาวนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ